เรายังเดินต่อในวันที่ไม่มีเขาอยู่ข้างๆ คืนนี้ผมอยากชวนคุณค่อยๆเข้ามาในพื้นที่เงียบๆสักแห่งนะครับ ที่ที่คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไร ไม่ต้องเข้มแข็ง และหัวใจของคุณได้วางทุกอย่างลงเบาๆ ถ้าวันนี้คุณมีบางอย่างสะกิดใจ หรือทำให้ใจมันหนักขึ้นมา ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ต้องเดินผ่านคืนนี้เพียงลำพังเลยนะครับ ผมนั่งอยู่ตรงนี้เพื่อค่อยๆพูดกับคุณแบบไม่เร่ง ไม่ตัดสิน และไม่บังคับหัวใจคุณเลย หัวข้อคืนนี้คือยังเดินต่อในวันที่ไม่มีเขาอยู่ข้างๆแล้วจริงๆ เขาคือบทหนึ่งของชีวิตที่หล่อหลอมเราแบบเงียบๆ ในชีวิตหนึ่งของเราจะมีคนบางคนเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เขาเข้ามาในวันที่โลกดูใหญ่เกินไป วันที่หัวใจเรายังไม่มั่นคง แต่เขากลับทำให้โลกของเรานุ่มขึ้น เขาทำให้เรารู้ว่าการเติบโตไม่จำเป็นต้องเจ็บเสมอไป บางทีความใจดีที่คุณมีในวันนี้อาจเริ่มต้นจากเขา ในวันที่เขายังอยู่ข้างๆ แม้วันนี้เขาไม่อยู่แล้ว แต่ร่องรอยของเขายังอยู่ในมุมเล็กๆของชีวิตคุณเสมอ วันที่เขาจากไปคือวันที่โลกเงียบลงกว่าที่เคย การจากไปของเขาไม่ใช่แค่ความเปลี่ยนแปลง แต่มันเหมือนโลกหายไปหนึ่งมุม มุมที่เคยมีเสียงเขา มีคำพูดเขา แค่การรู้ว่าเขาอยู่บนโลกเดียวกัน ก็ทำให้เราสบายใจขึ้นแล้ว ความเจ็บที่คุณรู้สึกมันไม่ใช่ความผิดนะครับ มันคือหลักฐานว่าคุณรักเขามากจริงๆ และความรักแบบนั้นจะไม่มีวันหายไปจากหัวใจคุณเลยครับ แต่สิ่งที่เขาให้ยังอยู่ในทุกลมหายใจของเรา คนเราหายไปจากชีวิตจริงได้ แต่เขาจะไม่เคยหายไปจากชีวิตภายในของเราเลยครับ หัวใจมนุษย์เป็นสิ่งที่ประหลาดนะครับ มันบันทึกความรักในรูปแบบที่ลบไม่ค่อยได้ สิ่งที่เขาเคยสอนเรายังอยู่ในนิสัยที่เรามีวันนี้ สิ่งที่เขาเคยทำให้เรายังอยู่ในความอ่อนโยนที่คุณใช้กับคนอื่น เสียงของเขายังอยู่ในประโยคที่คุณพูดกับตัวเอง รอยยิ้มของเขายังอยู่ในความกล้าของคุณเวลาที่ต้องเริ่มใหม่ การกอดของเขายังอยู่ในการที่คุณดูแลตัวเองดีขึ้นกว่าเดิม เขาไม่อยู่แล้ว แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้คือรากในหัวใจของคุณ และรากเหล่านั้นคือสิ่งที่ทำให้คุณยังยืนอยู่ แม้วันที่โลกสั่น แม้วันที่ใจอ่อน แม้วันที่คุณคิดถึงเขามากเกินไป ถ้าเขาเคยทำให้คุณยิ้ม รอยยิ้มนั้นยังอยู่ ถ้าเขาเคยทำให้คุณเข้มแข็ง ความเข้มแข็งนั้นก็ยังคงอยู่ ถ้าเขาเคยทำให้คุณรู้ว่าคุณมีค่า ความเชื่อนั้นไม่เคยจากไปไหนเลยครับ เขาเปลี่ยนชีวิตคุณ แม้วันนี้เขาจะไม่ได้อยู่ในชีวิตแบบเดิมแล้วก็ตาม และการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่มีใครพรากมันไปจากคุณได้เลย ความรักไม่ได้หายไปเลยครับ มันแค่เปลี่ยนรูปแบบเท่านั้น บางคนคิดว่าเมื่อคนจากไปความรักก็หายไปด้วย แต่ไม่จริงเลยครับ ความรักไม่เคยตาย มันแค่เปลี่ยนจากการได้เห็นเขา เป็นการได้รู้สึกถึงเขาแทน จากการจับมือเป็นการจำสัมผัสนั้น จากการได้ยินเสียงเป็นการฟังเสียงในความทรงจำ จากการเดินเคียงข้าง เป็นการเดินต่อด้วยพลังที่เขาเคยให้ไว้ ความรักที่แท้จริงไม่เคยหายไปเลยครับ มันเพียงเติบโตและฝังลึกอยู่ในตัวคุณ เราอาจคิดว่าเราสูญเสียเขา แต่จริงๆ แล้ว เราแค่มีเขาอยู่ในรูปแบบใหม่ แบบที่ไม่เคยหายไป แบบที่อยู่ในใจเสมอ เราที่อยู่ต่อต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่ยังคิดถึง การเดินต่อไม่ใช่การทรยศความรัก ไม่ใช่การลืม ไม่ใช่การทิ้งความทรงจำไว้เบื้องหลังเลยครับ การเดินต่อคือการให้เกียรติความรักนั้น ในแบบที่อ่อนโยนขึ้นและโตขึ้น เขาคงไม่อยากให้คุณหยุดอยู่ที่เดิม เขาคงไม่อยากเห็นคุณเจ็บนานเกินไป เขาคงอยากให้คุณยิ้มให้ตัวเองอีกครั้ง คุณไม่ต้องรีบไม่ต้องฝืน แต่ขอให้คุณเดินต่อ ทีละนิด ในจังหวะที่หัวใจคุณไหวจริง ๆ ค่ำคืนนี้ให้หัวใจคุณพักจากความคิดถึงที่หนักเกินไปนะครับ ลองวางความคิดลงข้างตัว วางสิ่งที่หนักเกินไปสำหรับคืนนี้ ความคิดถึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องห้าม มันคือหลักฐานว่าคุณรักอย่างลึก คืนนี้ไม่ต้องเข้มแข็ง ไม่ต้องแก้ปัญหา แค่หายใจและอยู่กับตัวเอง คุณไม่ได้เดินคนเดียวเลยนะครับ ก่อนจบคืนนี้ลองวางมือลงบนหน้าอกเบาๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันคิดถึง แต่ฉันจะไม่หยุดเดิน ไม่ใช่เพราะต้องเข้มแข็ง แต่เพราะหัวใจของคุณยังมีเรื่องที่ต้องเจอ โลกเปลี่ยนไปเมื่อไม่มีเขา แต่หัวใจของคุณไม่ได้ว่างเปล่าเลยครับ มันยังเต็มไปด้วยสิ่งที่เขาฝากไว้ และนั่นแหละ คือเหตุผลที่คุณยังเดินต่อได้ ขอให้คืนนี้คุณหลับอย่างเบา อย่างสบาย และอย่างที่หัวใจคุณคู่ควรจริง ๆ ขอบคุณนะครับที่ให้ Our Growth Journey ได้อยู่เป็นเพื่อนคุณในค่ำคืนนี้